การไม่มีสังขารนั่นนะ เป็นสุขมากจ้ะ เพราะอาตมาไม่มีความเจ็บความปวดอะไรอีกเลย เมื่อหลุดพ้นแล้วจากกายทุกนี้แล้ว นะ แต่ในขณะนี้คุณแดงก็ได้สัมผัสเวทนาเพราะกายมันเป็นทุกข์ดีจ้ะ อาตมาไม่ได้ไปสัมผัสด้วย ใช่ไหมแต่อาตมาจะมาเสริมให้ความแข็งแรงให้เกิดขันติบารมีให้ทนต่อสู้ทุกขเวทนา ยิ่งอาตมาเทศมาก กำลังของคุณแดงก็มากขึ้นไม่ใช่ลดถอยลงไป มันต่างกันนะกับการทำงานที่มนุษย์ทำยิ่งอ่อนล้า แต่ธรรมะถ้าปฏิบัติไปจิตยิ่งแข็งแรง ยิ่งทนต่อเวทนาได้มากเท่าใด เราก็สามารถเอาชนะทุกข์หัวใจเนี่ยไปต่างได้นั่นเองจิตมันเกิดกำหนดมีกำลังมีอำนาจ
หรือสิ่งต่าง